สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาชวนเพื่อนๆทำกระทงใบตองแบบง่ายๆค่ะก็จะเป็นการผสมสีระหว่างใบตองสีอ่อนและสีเข้มในรูปแบบนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์นะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีฐานกระทงใบตองสีอ่อนและสีเข้มธูปเทียนตะปูเข็มกรรไกรและตัวแม็กค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกลีบนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะในการทำกลีบก็จะเป็นการพับแบบกลีบประยุกต์ในรูปแบบนี้ ให้เพื่อนๆหันใบตองสีด้านนวลเข้าหาตัวหันฝั่งแข็งไปทางขวา จากนั้นนะคะ พับมุมฝั่งซ้าย ให้ปลายเฉียงลงไปทางด้านขวาแบบนี้ ต่อไปค่ะ ตรงส่วนของมุมขวาด้านบนเฉียงลงมาเล็กน้อย แล้วก็โค้งทับฝั่งซ้ายให้อยู่กึ่งกลางในลักษณะนี้ค่ะ และต่อไปนะคะพลิกกลับด้าน จากนั้นค่ะก็กระพุ้งกลีบโดยการกดมือฝั่งขวาลง แล้วก็ยกฝั่งซ้ายมาทับในลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็พลิกกลับด้าน จากนั้นใช้แม็กเย็บด้านล่างนะคะ แล้วก็ตัดเก็บมุมตรงฝั่งขวา แล้วก็ซ้าย เพื่อจะได้ต่อการประกอบกลีบค่ะ และต่อไปนะคะ เราก็จะทำในส่วนของกลีบแผ่นใหญ่นะคะ หันไปตรงทิศทางเดิม จากนั้นค่ะพับฝั่งซ้ายให้ลงมาทางขวาแบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ ตรงส่วนของมุมฝั่งขวานำมาทับฝั่งซ้าย แล้วก็ตรงส่วนของขอบใบตองด้านล่าง ให้เกยทับกัน ห้าเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้ในส่วนของตัวแม็กเย็บด้านล่างนะคะ ต่อไปพลิกกลับด้านแล้วก็นำนำกลีบเล็กนะคะ มาวางซ้อนด้านบนโดยจัดระยะด้านปลายตามที่เหมาะสมค่ะ ต่อไปค่ะตรงส่วนของมุมฝั่งขวาโค้งเข้ามาด้านในแล้วก็ยกมุมออกด้านข้าง ตรงส่วนของมุมด้านล่างถ้าเกินมาในรูปแบบนี้ตัดออกก่อนนะคะ เพื่อจะได้ต่อการทำกลีบฝั่งซ้าย แล้วก็ในส่วนของมุมฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ จัดระยะให้ได้ตามชอบ จากนั้นก็ใช้แม็กเย็บด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วก็ตัดเก็บมุมให้ดูเรียบร้อยสวยงามในรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นการพับกลีบแบบที่สองนะคะ หันใบตองไปในทิศทางเดิม แล้วก็พับมุมฝั่งขวานะคะ เฉียงลงมาเล็กน้อย แล้วก็โค้งให้อยู่กึ่งกลาง ฝั่งซ้ายทำเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ทำกลีบที่สอง ทำในรูปแบบเดิมเลยค่ะ และต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆนำหนึ่งกลีบที่เราวางลงไว้นะคะ มาซ้อนด้านบนโดยจัดระยะด้านปลายเว้นตามชอบเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ตรงส่วนของตัวแม็กเย็บตรงส่วนของมุมตรงกลางด้านล่าง ในรูปแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ตัดเก็บมุมตรงส่วนของมุมฝั่งขวา แล้วก็มุมฝั่งซ้ายให้ได้ตามที่เราต้องการค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบชั้นที่หนึ่งในลักษณะนี้ จากนั้นนะคะ กลีบต่อไปเราก็ปักเรียงวนไปทางขวาหรือว่าวนไปทางซ้ายก็ได้ ตรงนี้เอาที่เพื่อนๆถนัดกันเลยนะคะ ในส่วนของขนาดฐานนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้ขนาดฐานอยู่ที่ความกว้าง หก นิ้ว ความสูง หนึ่ง นิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็ในการเว้นระยะกลีบนะคะ ปาจะเว้นอยู่ที่ขนาด สอง มิลนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับเปลี่ยนระยะการเว้นได้ตามขนาดฐานกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งานค่ะ แล้วก็ปาขอเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของจำนวนในการทำกลีบแต่ละแบบ ปาจะไม่เน้นจำนวนให้นะคะ ว่าจะทำทั้งหมดเท่าไหร่ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของกระทงที่เรานำมาใช้งานนั่นเองค่ะ แล้วก็กลีบสุดท้ายของชั้นที่หนึ่งก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบชั้นที่สองโดยการวางสลับช่องกันในลักษณะนี้ค่ะ ปักเรียงวนไปทางขวาหรือว่าวนไปทางซ้าย ตรงนี้ก็เอาที่เพื่อนๆถนัดกันเลยนะคะ นอกจากการทำคลิปกระทงให้เพื่อนๆได้รับชมแล้ว ก็ยังมีการพับเหรียญโปรยทาน วิธีการร้อยพวงมาลัยแบบต่างๆ แล้วก็การพับดอกกุหลาบใบเตย ก็จะมีการพับแบบดอกตูม ดอกบานขนาดปกติ ดอกบานขนาดใหญ่ แล้วก็การพับดอกกุหลาบใบเตยทรงดอกกระเจียวค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งแบบนะคะ ก็จะเป็นการทำในส่วนของดอกไม้ธูปเทียนปักกระทงนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการรับชมคลิปเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปรับชมคลิปได้ที่ทางช่อง YouTube PPP Channel แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการรับชมนะคะ ก็จะเป็นทางเพจ Facebook ชื่อเพจปลา ดี ไอ วาย งานฝีมือดอกไม้ใบเตยค่ะ แล้วก็กลีบสุดท้ายของชั้นที่สองก็เสร็จแล้วนะคะ และอีกหนึ่งขั้นตอนก็จะเป็นการประกอบตรงส่วนของดอกไม้เข้าไปในลักษณะนี้ค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นดอกไม้ประดับแบบไหนก็ได้ ตรงนี้เอาที่เราสะดวก เอาที่เรามีเลยนะคะ ประกอบเรียงวนไปจนกว่าจะเต็มตรงกลางค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนก็จะเป็นการปักธูปและเทียนเข้าไปตรงกลางในรูปแบบนี้ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ